สวัสดีครับชาวราศีพฤษภทุกท่าน วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เกี่ยวกับการย้ายครั้งใหญ่ของดาวเสาร์ในปี หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า
ใช่ค่ะ เราได้ข้อมูลวิเคราะห์ทางโหราศาสตร์มาหลายชิ้นเลย ซึ่งเอ่อเขาเจาะจงมาที่ผลกระทบต่อชาวราศีพฤษภโดยตรง
ครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาสกัดแก่นสำคัญจากข้อมูลเหล่านี้แหละ มาดูกันว่ามีอะไรที่เราควรรู้บ้าง
ค่ะ หลักๆ เลยนะที่ข้อมูลเน้นย้ำคือ ดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบแปด
ราศีมีน ซึ่งสำหรับชาวพฤษภแล้วก็คือภพลาภะสินะครับ เรือนแห่งโชคลาภผลประโยชน์
ถูกต้องค่ะ ตรงเป๊ะเลย แต่ว่ามันก็มีช่วงที่น่าสนใจเหมือนกันนะ
อืม ยังไงครับ
คือดาวเสาร์จะมีการโคจรแบบพัก หรือที่เราเรียกกันว่าถอยหลังอะค่ะ กลับไปที่ราศีกุมก่อน
ราศีกุม ภพกัมมะ เรื่องงานเลยนี่นะ
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นคือ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสิบแปด ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า แล้วข้อมูลก็บอกว่าช่วงนี้จะอยู่ร่วมกับราหูด้วย ก่อนจะเดินหน้ากลับเข้าราศีมีนอีกทีต้นปี หกเก้า
โห มีทั้งเดินหน้าถอยหลัง แถมมีราหูมาแจมช่วงถอยด้วย น่าสนใจมากครับ
ค่ะ เพราะงั้นวันนี้เราจะมาลองไล่ดูแนวโน้มผลกระทบตามข้อมูลพวกนี้กันนะคะ แยกเป็นสองช่วงใหญ่ๆเลย คือช่วงที่อยู่ในภพลาภะกับช่วงที่ถอยไปภพกัมมะ
ดีเลยครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ ว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง งั้นเริ่มที่ช่วงแรกเลย ดาวเสาร์ในราศีมีน ภพลาภะ ตั้งแต่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม หกแปด แล้วก็อีกทียาวๆ หลัง สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า ข้อมูลว่าไงบ้างครับ ดาวแห่งความรับผิดชอบมาอยู่เรือนโชคลาภ ผลมันจะออกมาแนวไหนกัน
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือข้อมูลส่วนใหญ่ตีความคล้ายๆกันนะ ว่ามันไม่ใช่โชคแบบส้มหล่นหรือลาภลอยอะไรแบบนั้น
อ๋อ ไม่ใช่แบบถูกหวยรวยเบอร์
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่เป็นโอกาสสร้างผลประโยชน์สร้างความมั่นคงทางการเงิน ที่ต้องแลกมาด้วยความรับผิดชอบที่แบบว่าหนักขึ้นอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่งานที่ต้องใช้ความพยายามสูง หรือการลงทุนระยะยาวอะไรทำนองนั้น
ก็คือต้องลงแรงเยอะว่างั้นเถอะ แต่ผลตอบแทนก็จะมั่นคง คุ้มค่าเหนื่อยตามสไตล์ดาวเสาร์
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วเรื่องความรักล่ะครับ ข้อมูลเขาว่ายังไงบ้างช่วงนี้
ก็แนวทางคล้ายๆกันค่ะ คือเน้นความจริงจัง ความมั่นคง การสร้างรากฐาน
มีข้อมูลบางแหล่งใช้คำว่าลงทุนในความสัมพันธ์เลยนะ คืออาจจะมีการวางแผนอนาคตกันจริงจังมากขึ้น
ครับผม คนโสดก็อาจจะเจอคนที่แบบต้องใช้เวลาดูกันนานๆหน่อย ต้องใช้ความมุ่งมั่น
อืม ใช่ค่ะ ความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วเรื่องโชคลาภจริงๆจังๆกับสุขภาพล่ะครับ มีคำแนะนำอะไรไหม
โชคลาภแบบฟลุกๆเนี่ยอาจจะไม่เด่นค่ะ แต่จะเป็นโชคที่มาจากการลงแรง ความพยายาม หรือ connection ที่ดีมากกว่า ส่วนสุขภาพ อันนี้หลายแหล่งเตือนเหมือนกันว่าให้ระวัง ระวังเรื่องอะไรครับ
ความเหนื่อยล้าค่ะ การแบกรับภาระเยอะๆ ทั้งงานทั้งส่วนตัว อาจจะทำให้หมดไฟได้ง่าย ๆ ต้องอย่าหักโหมเกินไปนะคะ
เข้าใจครับ พักผ่อนสำคัญ งั้นมาถึงช่วงที่ สอง ช่วงที่ดาวเสาร์ถอยกลับไปราศีกุมภาภพกัมมะ ช่วงครึ่งหลังปี หกแปด ถึงต้นปี หกเก้า แถมมีราหูอยู่ด้วย อันนี้น่าจะเข้มข้นน่าดู
ใช่ค่ะคำว่าพักหรือถอยหลังเนี่ยเอ่อในทางโหราศาสตร์ ตามข้อมูลที่เรามี เขามักจะตีความว่าเป็นช่วงทบทวนแก้ไขหรือสะสางเรื่องเก่า
ซึ่งในเคสนี้คือเรื่องงานโดยตรงเลย ภพกัมมะ
ๆ ถูกต้องค่ะ พอเป็นดาวเสาร์ความรับผิดชอบ โครงสร้างถอยมาตรงนี้ เจอกับราหู ความแรง การเปลี่ยนแปลง อีกข้อมูลหลายแหล่งชี้ตรงกันเลยว่า เป็นช่วงที่ความกดดันในงานจะสูงมาก อาจจะเจอความท้าทายแปลกๆ หรือต้องกลับไปแก้ปัญหาเดิมๆที่คิดว่าจบไปแล้ว
โห ฟังดูเหนื่อยเลยนะครับ ต้องใช้ความอดทนสูงมากจริง ๆ
มากๆค่ะ แล้วการเงินล่ะครับ ช่วงนี้ข้อมูลว่าไงบ้าง
ก็ต้องรอบคอบเป็นพิเศษเลยค่ะ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับงาน อาจจะมีเรื่องไม่คาดฝัน ให้ต้องเสียเงินก้อนใหญ่ได้
ส่วนความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะตึงๆหน่อย เพราะความเครียดจากงานมันส่งผลกระทบได้ง่าย ข้อมูลเขาเน้นเลยนะว่าต้องสื่อสารกันดีๆ เปิดอกคุยกัน แล้วก็เข้าใจกันมาก
สุขภาพก็น่าจะโดนผลกระทบจากความเครียดด้วยสินะครับ
ๆ แน่นอนค่ะ ความเครียดนี่ตัวการหลักเลย ต้องดูแลตัวเองดีๆ ค่ะช่วงนี้
สรุปคือช่วงดาวเสาร์ถอยในภพกัมมะนี่ เป็นบททดสอบของจริงเลย ทั้งความแข็งแกร่ง ความอดทน แล้วก็อาจจะเป็นจังหวะให้เราได้ทบทวนเส้นทางอาชีพด้วย
ใช่เลยค่ะ เป็นช่วงพิสูจน์ตัวเองเลย แม้จะเหนื่อยแต่ถ้าผ่านไปได้ ก็เหมือนเป็นการวางรากฐานที่แข็งแรงมากๆให้กับอนาคตการงานเลยนะคะ
ครับผม ในข้อมูลมีพูดถึงเรื่องอัญมณีเสริมดวงด้วยนิดหน่อย อันนี้เราก็แจ้งไว้ก่อนว่าเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ก็น่าสนใจว่าเขาเชื่อมโยงยังไง
ค่ะ ข้อมูลเขาแนะนำอย่างไพลิน ซึ่งเป็นอัญมณีของดาวเสาร์โดยตรง ก็เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมเรื่องสติ ความมั่นคง อดทน
อือฮึ
หรือนิลก็เชื่อว่าเสริมความเข้มแข็งทางใจ ช่วยป้องกันภัย ส่วนมรกตซึ่งเป็นอัญมณีประจำราศีพฤษภอยู่แล้ว ก็ว่ากันว่าช่วยเรื่องพลังชีวิต การเจรจา ซึ่งอาจจะจำเป็นในช่วงที่ต้องสื่อสารเยอะๆ อย่างที่ข้อมูลบอก
ครับ ก็น่าสนใจดี เอาละครับ สรุปภาพรวมจากข้อมูลที่เราเจาะลึกกันมา การโคจรของดาวเสาร์ครั้งนี้ ไม่ว่าจะช่วงเดินหน้าในภพลาภะหรือช่วงถอยหลังในภพกัมมะ ดูเหมือนจะเป็นบททดสอบที่มาพร้อมความรับผิดชอบจริง
ใช่ค่ะ หนักหน่อยแต่ในขณะเดียวกันข้อมูลก็ชี้ว่ามันคือโอกาสสร้างความสำเร็จความมั่นคงที่แท้จริง ถ้าเราใช้ความพยายาม ความอดทน แล้วก็สติปัญญาฝ่าฟันไปได้
ๆ อื ม แต่ก็ต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่าอันนี้เป็นแค่แนวโน้มภาพรวมจากข้อมูลที่เราได้มานะ
ใช่ค่ะ ผลกระทบจริง ๆ ของแต่ละคนย่อมแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิม ปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ด้วย
ครับผม ส่วนเรื่องอัญมณีก็อย่างที่บอกเป็นความเชื่อส่วนบุคคล พิจารณากันตามความเหมาะสมและความสบายใจนะครับ
ค่ะ
และก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ชาวราศีพฤษภลองเก็บไปคิดกันดูนะครับว่า การที่เราได้รู้ได้เห็นข้อมูลแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงทางโหราศาสตร์แบบนี้ มันอาจจะส่งผลต่อมุมมองหรือการวางแผน หรือวิธีที่พวกเราจะเตรียมรับมือกับความท้าทาย โอกาสต่างๆ ที่อาจจะเข้ามาในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้อย่างไรได้บ้าง